สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเนยอาจจะไม่ได้เปิดคลิปนะก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายโมงหน่อยๆนะคะซึ่งเนยอยู่ที่โรงเรียนมารับอุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์การเรียนทั้งหมดของเรานะคะซึ่งบอกเลยว่าโคตรหนัก นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆโรงเรียนนะคะทุกคนซึ่งก็คือบอกเลยว่า เงียบงบมาก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนดูทีละอย่างนะคะ ว่าที่เราไปรับมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็จะเป็นนี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นสมุดของโรงเรียนนะคะ ที่เราไปรับมานะคะ น่าจะมีทั้งหมด ยี่สิบ เล่มนะคะ เล่มใหญ่ สิบ เล่ม แล้วก็เล่มเล็ก สิบ เล่มค่ะ นี่เลย หน้าตาของสมุดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอแกะแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มเล็กนะคะ บางๆอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นเล่มใหญ่ค่ะ นี่มันจะหนากว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหนังสือแจกฟรีนะคะ คือตอนนี้ถ่ายหน้าบ้านทุกคนเสียงรถอาจจะเยอะนะคะ อ่ะ นี่ อย่างหนา อันนี้เป็นแจกฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูแล้วกันนะ เออ อันนี้นะคะเป็นหนังสือคณิตปกสวยมาก ดูข้างหลังดิ สวยมาก อันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์มีสองเล่ม วิทยาศาสตร์ก็มีสองเล่มเหมือนกันนะคะ อืม ปะก็เป็นของมสามนะคะ นี่ หนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ สองเล่มเลย ต่อมานะคะก็เป็นหนังสือที่เราซื้อนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นหนังสือแจกฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันนี้ก็เป็นหนังสือแนะแนวนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่แนะแนว อันนี้วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นเสริมของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คณิตค่ะ มีเทอมหนึ่งเทอมสองนะคะ ผมก็ อันนี้วิชาแนะแนวนะ ต่อมานะคะก็เป็นนี่เลย อันนี้เป็นหนังสือนะคะ ที่เอาไว้เรียนกับครูเจ้าของภาษานะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ นี่เป็นวิชาสุขะนะ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกทุกปีไม่เคยได้ใช้เลย จดลงสมุดและที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือนี่เลย บันทึกการอ่านค่ะ มีทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้จะแตกต่างที่หน้าปกมันจะเป็นรูปการ์ตูนอนิเมะหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อมากันเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นถุงผ้าค่ะ นี่ก็เป็นถุงผ้าของโรงเรียนนะคะ ทุกคน นี่เป็นสีดำอย่างนี้เลย มันมีซิปไหม จริงๆทุกปีนะคะ ตั้งแต่มหนึ่งได้เข้ามาตรงนี้จะเป็นซิปนะคะ แต่ว่าปีนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ เออ เป็นที่ติดอย่างนี้แทนนะ เขาเรียกอะไร ตีนตุ๊กแกเหรอ ส่วนข้างหน้านะคะ ก็จะใส่สลักเป็นตราของโรงเรียนไว้ เรามาดูกระเป๋าหนังกันนะคะ ทุกปีอ่ะน่าจะใช้กระเป๋าเป้นะคะ แต่ว่าปีนี้เราใช้กระเป๋าหนังนะ เรามาแกะดูกัน เพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวมสี่ไม่ได้ต่อนี่นะคะ จะได้เก็บให้มันครบคอลเลกชันนะคะ นี่ รู้สึกมันแบนๆแฮะ เก็บให้มันครบคอลเลกชันนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเคยเรียนจากโรงเรียนนี้นะ จริงๆ ถ้าใช้กระเป๋าหนังตั้งแต่มสองก็มสามไม่ต้องซื้อกระเป๋าแล้วนะคะ เพราะว่ากระเป๋าหนังมันอยู่ได้ค่อนข้างนาน นี่ข้างหลังก็สลักตราโรงเรียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไว้เดี๋ยวมาทำจัดกระเป๋าเตรียมเปิดเทอมนะคะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนเปิดนะคะ อยากทราบว่าอันนี้แถมมาทำไมคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับของที่เราไปรับมาวันนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือบ่ายสองแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นนมสดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเฉาก๊วยนะคะ ไปซื้อมาจากเซเว่นนะ เราจะมาทำเฉาก๊วยนมสดกันนะคะ นี่คือจะเจาะนมนี่ไง อุ๊ย มีดหัก เอามีดไหนเจาะดีวะ ขอไปหาแป๊บนะ ตอนนี้ก็เจาะได้แล้วนะคะทุกคน เออเออเออมา มาแกะกัน มีแต่น้ำเฉาก๊วยมันไม่มีแล้ว แล้วก็เติมลงไปเลยนะคะ จริงๆมันน่าจะต้องใส่น้ำแข็งด้วย อร่อยมาก มือสั่นๆแหละ
ทุกคนดูเนยนะคะ เมื่อกี้ก็คือบอกว่าหิวข้าวใช่ แล้วพอเข้ามาในครัวนะคะ ก็คือมาทำเฉาก๊วยนมสดกินค่ะ มื้อนี้ก็คืออิ่มมาก ก็น่าจะจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย